พี่จีนมาแล้ว <laughs> พี่จีนมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จอด ตรงหน้าโรงแรมนะคะคันหนึ่งหลังโรงแรมอีก2คันนะคะ เพราะว่าข้างในตรงนู้นนะคะ ทุกคน เต็มจ้า เพราะว่ามีอีกกรุ๊ปหนึ่งนะคะ ซึ่งเขามาทัศนศึกษานะคะ เป็นกลุ่มของน้องๆเนาะช่วงหน้าร้อนนี้ทัศนศึกษาเขาจะแบบว่ามีเยอะช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มของพี่จีนมาแล้วนะคะ Welcome ค่ะพี่จีน เราก็ทำเขาเรียกอะไรนะคะทุกคน ปกตินะชอบไม่เคยเห็นนะ อันนี้เขาก็จะแบบว่าเตรียมน้ำส้มอะไรต้อนรับอะค่ะเพราะว่ามันเป็นกรุ๊ปใหญ่เนาะเพิ่งเคยเห็นนะคะ ที่แบบว่าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆมาแบบนี้แล้วจองอยู่นานนะไม่ได้อยู่แค่วัน2วันนะคะ อยู่จนถึงนู่นแหละวันจันทร์เลยอะไรเงี้ยอยู่ประมาณ4วันเนาะเข้าวันพฤหัสวันนี้เนาะแล้วก็ออกวันจันทร์ ก็อยู่จนถึง4วัน
Arız galiba.
ทำงานอยู่ชั้นสูงก็จะเห็นอะไรสวยๆแบบนี้
Lambo geliyor.
300เต็มเอียดเอียดเลิกงานแล้วจะบอกว่าทุกคนดู อยู่ๆก็มาเปื้อนมือก่อนที่จะเลิกงาน คืออะไรไม่เข้าใจ พอดีว่าเพื่อนเขาให้ทำธุระให้เขานิดนึงนะคะช่อก็เลยกลัวลืมช่อก็เลยหยิบปากกามาจะจด แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่าปากกาหมึกมันซึมมันอะไร นะคะ อันตา ไม่อยู่ เดี๋ยวช่อจะให้ทุกคนดูต้นแอปเปิล ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ คือช่อน่ะ ตอนแรกอะช่อคิดว่าปีนี้แอปเปิลน่ะจะไม่มีนะคะทุกคน แต่มันยังไม่ถึงเวลาเอ้ย มันยังไม่ถึงเวลาของน้องที่น้องจะต้องออกดอก Bussen นะคะ วันนี้มี buss มาทั้งหมดนะ6คันค่ะ อยู่ตรงเนี้ย3คัน อยู่ข้างหลังโรงแรมอีก3คันค่ะ ขี้แตกไปเลย ขัดขี้แตกไปเลย นี่ ต้นแอปเปิล หอมมาก ทุกคนดอกน้องหอมมาก นี่ คิดดูนะคะ ว่าเขาจะดกแค่ไหนทุกคน คือหอมมาก อันนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะ เนี่ยคลิปแรกของช่อที่ช่อมาทำคลิปที่โรงแรมนะคะ ก็คือคลิปเก็บแอปเปิลนะทุกคน ดูดอกน้องสะก่อน คนละต้นนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ออกสีชมพู หรือว่า เดียวกันไหมอ่ะ อันนู้นเขาจะออกขาวๆ แบบนี้ค่ะ สีขาวแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะออกแบบ ขาวอมชมพู หอมมาก หอมจริงๆค่ะทุกคน หอมกว่าดอกซากุระอีกนะคะ ขอดมหน่อย ชื่นใจจัง <laughs>